เอาละครับผมสวัสดีทุกคนครับวันนี้เราอยู่ในเกม Poppy Playtime ในเวอร์ชั่นมือถือนะเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูเลยดีกว่าว่าเกมนี้เนี่ยมันจะประมาณไหนนะสำหรับเลเวล1เนี่ยจะให้เลือกได้ว่าจะซ่อนหรือจะเป็นคนหานะผมเป็นคนหาแล้วกันโอเคผมได้เล่นเป็นคนหานะแล้วทำไมผมเก็บทองไม่ได้โอเคเก็บทองได้อยู่นะ มีเวลาจำกัดอยู่นะ เอาผมจับได้แล้วเหรอ เฮลมีเอานี่ผมจับอะไรไปเอางง <laughs> จับได้เฉย เหลืออีก2คนนะ นี่ไง เหลืออีกคนเดียว Help me ไหนอะ อีกคนเดียวอยู่ตรงไหนอะเรียบร้อยเลเวลที่2นะงั้นรอบนี้ผมขอเล่นเป็นคนแอบแล้วกัน นี่ไงอันนี้คือตัวผมนั่นเอง เก็บทองได้เว้ย อ๋อ ไอ้คนหาเนี่ยมันจะหาไม่เจอไอ้คนหาเนี่ยมันจะหาเราไม่เจอเว้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเกือบแล้ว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  อ๋อ help me help me help me เดี๋ยวนะ อ๋อผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ ไอ้พวกนี้เป็นบอทอะช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ ใจเย็นใจเย็นช่วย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 โอ้โหยังได้ครับผมโดนผมจะโดนจับเอ้ยเอ้ยโอ้โห เอ้ยสนุกอยู่นะเลเวล3นะขอเล่นเป็นคนหาแล้วกันมุมมองไปในตัวนี้บอกเลยว่าโคตรน้อยนะอ๋อที่ทองหายเนี่ย เพราะว่าคนมันเก็บไง นี่ไงคือเรามองไม่เห็นอยู่แล้วผมต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมไม่เคยเล่นเกมนี้ในเวอร์ชั่นปกตินะได้อยู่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 ไอ้พวกนี้เป็นบอทอยู่แล้ว บอทมันไม่น่าจะยากเว้ยข้างใน ถือว่าชนะป่ะ ถือว่าชนะอยู่นะอันนี้คือบ่ออะไรเขียวๆไม่รู้นะแต่ว่าเก็บทองก่อนแล้วกันเฮ้ย ก็ซวยดิ เหลือหลักฐานไว้อย่างนี้ซวยเลย คือตัวเราสามารถแบบเก็บทองได้ เก็บไป เก็บไป นะช่วยก่อนหนึ่งคนวิ่งลงมาด้านล่างนะ ตึ๊บเก็บทองไปเรื่อยๆไอ้บ้าไอ้คนนี้มันเอาเดินติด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  โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ชนะหรือเปล่า ถือว่าชนะอยู่นะเพราะว่าจับได้น้อยไง ไอ้ด่านนี้เป็นน้ำผมกดเป็นคนแบบไล่จับใช่ไหมนี่ไงไม่ง่าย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 ถ้าอยู่ในแสงนี่คือโดนเลยเหรอเนี่ยง่ายมากเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวผมจะให้โดนจับดูแล้วกันนะผมอยากรู้ว่าถ้าอยู่ในแสงนี่คือโดนเลยหรือเปล่านะ อีกคนเดียวอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหน มันแอบอยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน ออกมาเดี๋ยวนี้เรียบร้อยนะรอบนี้ผมเป็นคนซ่อนแล้วกัน แล้วผมจะลองแบบวิ่งอยู่ในแสงดูนะ โอ้โห แค่อยู่ในแสงก็คือจบเลยอ่ะมีทองเพียบเลยนะ เก็บทองไปโอ้ยน้ำโดนน้ำหรือว่าจริงๆแล้วเราไม่ควรเก็บทองวะ ทองนี่คือตัวช่วยมันหรือเปล่าคือต้องย้ำอีกรอบนึงนะว่าผมไม่เคยดูหรือว่าเคยเล่นเวอร์ชั่นปกติเลยเดี๋ยวนะเอ้ยแล้วไงเนี่ย ไอ้ด้านบนขึ้นไม่ได้ไอ้ สนุกอยู่นะสงสัยต้องไปหาเวอร์ชันเต็มมาเล่นแล้วเอาชนะเว้ย ผมกดเป็นคนหานะโอเคผมเป็นคนหาเว้ย เอานะ เอาผมเก็บทองก็ได้อยู่นะ ด้านหลังอะ เอานะได้อยู่ได้เยอะอยู่ได้เยอะอยู่ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงไหนกัน เหลือสองคน เอามาเดี๋ยวนี้นะ ฉันจะจับแกให้ได้ ฉันจะจับแกให้ได้อยู่ตรงไหน อยู่ตรงไหน เลเวลที่8นะเป็นคนซ่อนแล้วกันแล้วผมจะโชว์โหดให้ทุกคน ผมจะโชว์เถื่อนให้ทุกคนดู ผมจะไปอยู่ด้านโอ้ยผมโดนสีสวยแล้ว โอเค รู้สึกว่ามุมมองมันกว้างกว่าอยู่นะ ไอ้ไม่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  ไอ้แก ได้อยู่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  เรียบร้อยนะช่วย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 ไปสิเหลือ2คนเว้ย คือผมกะจะแบบวิ่งอยู่ด้านหลังมันซะหน่อยเลเวลที่9เป็นน้ำนะรอบนี้ผมเป็นคนแอบบ้างแล้วกันนะเพราะว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมเป็นคนหาไงเฮ้ยผมจะขึ้นไป ได้อยู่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 มุมมองแคบจังวะ นะ น่าจะรอดอยู่รอดอยู่ ไปไปไปตามเขาไป ไอ้จ้า <laughs> เสียวอยู่นะ อ๋อเย่ เลเวลที่10เป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้เนี่ย มันคือพื้นอะไรอ่ะพื้นอะไรไม่รู้อะแต่ว่าผมเห็นฝุ่นอ๋อดูดีๆมันจะเห็นฝุ่นอยู่นะ เฮ้ยมุมมองเอาจริงก็กว้างอยู่นะเนี่ย นะ เมื่อกี้มีคนเก็บทองหรือเปล่าหรือว่าตัวผมที่เก็บไม่รู้อ่ะ เก็บได้1คนเว้ย ไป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 2คนเว้ย โอ้โคตรโกงอ่ะ รัศมีไฟอย่างกว้างอ่ะ3คนเว้ย เอ้ยไปแล้วดิ เร็ว เร็วอีกคนนึงนี่ไง ไปนะขึ้นไปดิ เอาโอ้1คน ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเห็นเว้ย2คนเว้ย ค่อยไปค่อยไปค่อยไปขึ้นไป3คนเว้ย4คนเว้ยโอ้โหรอบนี้แม่งเล่นอย่างโปรอ่ะ อีก2คนอยู่ตรงไหน น้ำนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนแล้วมึงอ่ะโดนแล้วมึงอ่ะโอ้มันไปด้านหลัง โอ้ยมันเริ่มฉลาดขึ้นแล้วอ่ะ AI พวกนี้ไปนะมันไปไหนแล้วอ่ะ มองไม่เห็นปุ่นเว้ย อยู่ไหนวะ แต่ว่าชนะอยู่นะ รอบนี้เป็นคนแอบดีกว่านะ โอเค น่าจะรอดอยู่ โอ้ยผีมาอย่างเร็วอ่ะค่อยไปค่อยๆไป3 วิลงไปดิลงไปลงไปลงไปขึ้นไปขึ้นไปโอเค เกมนี้มันไม่ควรเดินหรือเปล่าวะนี่ไงเจอแล้วใช่พอวิ่งเท่านั้นแหละโดนเลย ไปไหนแล้วอ่ะเห็นอยู่นะเห็นแวบๆนี่ไง สังเกตดีๆเว้ย เรียบร้อยนะถ้าไม่เดินเลยก็โดนนะ เฮ้ยเอาจริงเกมนี้สนุกอยู่นะ คือตัวผีมันมองไม่เห็นใครอยู่แล้วอ่ะมันต้องอาศัยการสังเกตอ่ะแล้วผมจะลองแบบขยับไปเรื่อยๆนะมันต้องเห็นผมตลอดอ่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นผมอะมันไปไหนแล้ววะ เอ้ย เอ้ยนี่แกอะทำไมมองไม่เห็นฉันฮะ ฉันอยู่ข้างหลัง <laughs> โดนจับไปหนึ่งคนเว้ย อยู่ตรงไหนวะ เอ้ยอย่าขยับอย่าขยับ มันเป็นบอทเว้ยไม่ต้องกลัวฉันจะไล่จับแกให้หมดเลยแกอยู่ตรงไหนฮะ ไม่มีเหรอ ฟาดไป ไม่มีไม่มีนี่ไงเจอแล้วรอยเท้าหนึ่งคนนะ ตัวเราเหยียบไม่ได้นะตัวเราเหยียบแล้วไม่มีรอยเท้านะอ้าวอ้าววิ่งอย่างนี้ก็รู้สิจ๊ะไปไหนละจ๊ะไปไหนอะไปไหนแล้วสองคนจ้า สองคนแล้วนะ เฮ้ยเอ้ยสองคนเองนี่ไงด้านบนด้านบนผมเห็นอยู่นะนี่ไงนี่ไงโอ้โห เกือบแล้วเวลา เหลือสองคนนะ มีตัวหนึ่งวิ่งขึ้นไปด้านบนนะตัดขึ้นมาก่อนเลยด้านบนแถวนี้แหละ มันไม่น่าจะแอบกันยากเว้ย เฮ้ยทำไมไม่เจอเลยอะเฮ้ยเป็นไปได้ไง ไฟไม่สามารถทะลุกำแพงได้ฮัลโหลเจอไปแล้วครับสองคนจังหวะนี้สามคนครับผมเก็บเรียบอะมาด้านบนเลยคนนึงอยู่ตรงไหนอะ อยู่ตรงไหนได้ยินเสียงเงินอยู่นะโอ้โห ตรงนี้ไม่มีค่อยๆไล่เช็คไปเจอสองคนแล้วเว้ย ตรงไหนตรงไหนตรงไหนไม่ต้องมาเฮลมี นะเอาสามคนเรียบร้อยนะสี่คนเรียบร้อยนะจบแล้วครับผมชนะนะถ้าไม่โดนช่วยนะเอาจริงๆแค่เฝ้าไว้ก็พอแล้วมั้งเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเก็บทอง ผมแอบตรงนี้แล้วกัน ไอ้โดนไปแล้วหนึ่งคน โอเคมันต้องเล่นประมาณนี้ไว้มันต้องใจเย็นและช่วย ใจเย็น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 เฮ้ยเล่นเป็นคนแอบสนุกกว่าวะ เฮ้ยโดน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 กูโดน มันตกใจอยู่ Oh my god Oh my god เอาทำไมผมไม่ช่วยวะสวยแล้วสวยแล้วนั่นแหละนั่นแหละมัน อ้า <laughs> มันเห็นอยู่นะ เป็นคนหาดีกว่าเฮ้ยเห็นฝุ่นไว้เห็นฝุ่นไว้เห็นฝุ่นมันไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมันไปไหนแล้วอ่ะ บ้าจริงนี่ไงเราคนที่สามอีกคนนึงเว้ย อ้าวเรียบร้อยนะ เฮ้ยเจอฝุ่นเจอฝุ่นเจอฝุ่น ครบเรียบร้อยนะนี่มาถึงก็ได้ก่อนเลยครับผมสองคนนะเมื่อกี้เห็นแวบๆหรือเปล่าวะไม่มีนะตาฝาดไปเองด้านบนมีคนเก็บทองนี่ไงเราถ้าเกิดว่าผีมาใกล้มันก็แบบจะสะดุ้งไงเพราะว่าแบบโหรัศมีผีโคตรกว้างเลย เด็กคนนึงอ่ะเอ้ยคนเดียว ที่ไหนอะนี่ไงนี่ไงเนี่ยเรียบร้อยครับผมถ้าไม่โดนช่วย โอ้ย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  โอ้โหโคตรจุกอะเกมเนี้ยเฮ้ยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง โอ้บอทมันก็ช่วยกันนี่หว่า ไม่ใช่ว่าบอทมันไม่ช่วยนะแล้วโดนจับไปสองคนเฮ้ยอะโหล เลเวลที่23รอบนี้ผมเป็นคนหาแล้วกันปกติจะเล่นเป็นคนซ่อนไงในด่านน้ำเพราะว่ามันดูแบบยากดี นี่ไงเจอแล้วหนึ่งคน ตรงไหนกัน อ้าวเรียบร้อยไม่แอบด้วยกันก็เสร็จดิ มีไหมตรงนี้ไม่มีนะเอ้ยอีกคนเดียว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 อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนแล้วแมปโคตรกว้างเลยเรียบร้อยนะชนะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับผม